ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 ถึง 106 บันทึกว่า พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้สาบานและยืนยันว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะนะคะ พระวจนะเป็นความสว่าง ประการที่1ค่ะ พระวจนะเนี่ยเปรียบเสมือนตะเกียงสำหรับชีวิตของมนุษย์ฉายส่องในยามที่ชีวิตของเรามืดมนและว่าเต็มไปด้วยปัญหา เราอาจจะมืดแปดด้านด้วยความทุกข์แต่เมื่อเรามีพระวจนะของพระเจ้าเราจะเห็นแสงสว่างที่มาจากพระองค์และในประการที่2นะคะพระวจนะเป็นความสว่างแก่เท้าของเราในยามที่เราจะไปผิดทิศในยามที่เราจะไปผิดทางในยามที่เท้าของเราจะก้าวไปแบบหลงทิศหลงทางพระวจนะของพระเจ้าจะนำให้เรากลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องเสมอนะคะดังนั้นในประการที่3เนี่ยเราจะต้องตั้งใจในการที่จะถือรักษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์เพราะมันดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เปรียบเสมือนตะเกียงในชีวิตของข้าพระองค์ที่เปรียบเสมือนแสงสว่างในชีวิตของข้าพระองค์ในยามที่ชีวิตของข้าพระองค์มืดมนเจอกับปัญหาเจอกับทางตันพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นทางออกพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นคำตอบและย่างเท้าของข้าพระองค์จะเดินในทิศทางที่ถูกต้องเพราะเต็มไปด้วยความสว่างที่มาจากพระเจ้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายตั้งใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติและยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าตลอดไปเราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ